สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ ผมนายจะที จะบี้นะครับ นักศึกษาฝึกงานจากพระคริสตธรรมแม่กีวารีนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องคริสตจักร Denpraporn ทุกท่านนะครับ ในเช้านี้ผมก็จะมาบอกหรือว่าหนุนใจเกี่ยวกับเรื่องราวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับว่ากัปตันหรือผู้โดยสารนะครับ ในชีวิตของคุณ คุณจะเป็นผู้โดยสารหรือว่ากัปตันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการเลือกของตัวคุณเองนะครับ พี่น้องที่รัก คุณอยากเป็นกัปตันหรือผู้โดยสาร คุณอยากจะเป็นผู้นำชีวิตของคุณเอง หรือว่าให้ผู้อื่นนำ คุณอยากจะนำพาผู้อื่นไปถึงจุดหมาย หรือว่าให้ผู้อื่นนำคุณไปถึงจุดหมาย หากคุณต้องการเป็นเพียงผู้โดยสารก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพียงแค่คุณแน่ใจว่าคุณจะมีตั๋ว และขึ้นเครื่องให้ทันในเวลาที่เขากำหนดไว้ ในทางธุรกิจอาชีพ หากคุณอยากจะเป็นแค่ผู้โดยสาร คุณก็แค่ไปสมัครเข้าทำงาน แล้วก็ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการคิด หรือว่าการงานคนอื่นมากมาย เพียงแค่ปล่อยให้กัปตันนำเราก็พอนะครับ ก็คือขอแค่เพียงให้คุณแน่ใจว่าคุณได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดหรือว่าคำสั่งของกัปตันอย่างเคร่งครัดแล้วนะครับ แล้วก็ในทางของการศึกษานะครับ ก็เช่นกันก็คือ ถ้าหากว่าคุณต้องการเป็นแค่ผู้โดยสารนะครับ คุณก็แค่เพียงแค่นั่งฟัง นั่งจบแบบเงียบๆ ไม่ต้องคิดอะไรนอกกรอบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงทำอะไรให้มันเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องถด ไม่ต้องเถียงกับอาจารย์ หรือว่าไม่ต้องสงสัยอะไร ก็คืออาจารย์สอนแบบไหนก็คือทำตามนั้นอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นแค่ผู้โดยสารนะครับ เราก็ทำได้แค่อยู่เงียบๆ แล้วก็ทำตัวเรียบร้อย ให้เป็นไปตามที่อาจารย์สอน หรือว่าเป็นตามที่ผู้สอนกำลังสอนเราในเวลานั้นครับ แต่ว่าในทางฝ่ายจิตวิญญาณก็ ในทางฝ่ายจิตวิญญาณหรือว่าในทางคริสตจักรนะครับ ก็เช่นกันครับ ก็คือเหมือนกันว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นแค่ผู้โดยสาร ก็คือไม่ต้องทำอะไรมากนะ ก็คือพอถึงวันอาทิตย์เราก็แค่มาเข้าโบสถ์ ฟังคำเทศนา ถวายทรัพย์ รับประทานอาหารเที่ยงเสร็จ แล้วก็กลับบ้าน แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือการเป็นแค่ผู้โดยสารนะครับ แต่ว่าทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ เป็นแค่เพียงสิ่งเดียวที่คุณจะทำจริงๆหรือ หากว่าใช่ ก็ถือว่า คุณเนี่ยเป็นการทำลายศักยภาพของตัวเองไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ถ้าถามว่าทำไม ก็เพราะว่าคุณสามารถทำได้ดีกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือหลังจากที่คุณเรียนรู้ที่จะเป็นผู้โดยสาร ที่ดีมาตลอด คุณสามารถเรียนรู้และก้าวต่อไป พัฒนาตัวเองไปจนถึงฐานะของกัปตันได้ในอนาคตนะครับ คุณสามารถเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็อาสาสมัครฝึกฝนลงมือทำสิ่งที่อาจจะอยู่ในนอกกรอบขนบธรรมเนียมหรือว่ารูปแบบการกระทำที่ ยึดถือกันมานานครับ ซึ่งนำให้เกิดความรู้ค้นพบ และต่อยอดให้สูงกว่า ที่ผ่านๆมา จนในที่สุดคุณก็กลายเป็นผู้นำแห่งความรู้ ผู้นำแห่งการรับใช้ และผู้บริหารจัดการที่เป็นที่ยอมรับของหลายๆคนในคริสตจักรหรือว่าคนรอบข้างในฐานะที่เป็นผู้นำหรือว่ากัปตันนะครับ คุณจะกลายเป็นบุคคลที่มี ทรงคุณค่า มีประโยชน์ต่อคนมากมายที่อยู่รอบตัวคุณ จนขยายออกไปถึงชุมชนคริสตจักรหรือว่าสังคมที่คุณอยู่นะครับ ชลอยชุมชนที่คุณเป็นสมาชิกอยู่ในเวลานี้นะครับ ก็คือในขณะที่เราเป็นสมาชิกอยู่ที่นี่นะครับ อาจจะเป็นการรอให้คุณกล้าหาญ ลุกขึ้น จากการเป็นแค่เพียงผู้โดยสารหรือว่ากลับเป็นแค่ผู้ที่มาร่วมนมัสการธรรมดาในทุกๆวันอาทิตย์ เปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองให้รับบทบาทใหม่ให้มากขึ้นก็คือให้พัฒนาตัวเองใน ด้าน การเป็นผู้นำในการรับใช้เพื่อที่จะเป็นกัปตันที่นำความรุ่งเรือง มาสู่คริสตจักรหรือว่ามาสู่ชุมชนที่เราอยู่นะครับ แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะครับ ว่าคุณจะเลือกเป็น แค่ผู้โดยสารต่อไป หรือว่าคุณจะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเป็นกัปตันหรือว่าผู้นำในอนาคตต่อไปแค่นี้แหละครับ และในตอนท้ายนี้ครับ ผมก็จะมีคติ หรือว่า ข้อคิดอย่างหนึ่งที่จะ แบ่งปันให้เราทุกคนก็คือ การมีความสุขก็คือการเลือกของเรานะครับ จะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของตัวคุณเองนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนรอบข้าง ในท้ายนี้ก็ให้เราที่จะเลือกในสิ่งที่เราทำและมีความสุข เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกที่จะเชื่อพระเจ้า เลือกที่จะนำพาชีวิตโดยการพึ่งพาพระเจ้าต่อไปเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เป็นกัปตันในอนาคตต่อไปนะครับขอพระเจ้าที่ทรงอวยพระพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ